ก็สวัสดีนะครับผมโย
เดี๋ยวโอ้ทำไมแต่งตัวเรียบร้อยจัง
โอ้โห กำลังจะสวัสดี
เสื้อใส่ในกางเกงด้วยอ่ะ
เรียบร้อยนะครับผมก็เป็นคนเรียบร้อยไง ก็สวัสดีนะครับผมอยู่กับผมนะครับแคะแซะแงะแล้วก็อยู่กับนี่นะครับผม รถนะครับผม เขาเรียกอะไรฟู้ดทรัค
ฟุตทัก
ฟู้ดทรัคนะก็แคะแซะแงะนะครับก็อันนี้นะครับเป็นรถแชมป์นะครับก็จะไม่มีหลังคานะครับแคะแซะแงะก็ต่อเติมนะครับทำหลังคาออกมานะครับก็หลังคาแบบนี้นะครับพี่นุ้ยตรงนี้จะเป็นป้ายได้นะครับก็เราใช้ วัสดุที่ถูกที่สุดในโลกนะครับก็คือ
ฟิวเจอร์บอร์ด
ฟิวเจอร์บอร์ดนะครับผมแปะด้านในนะครับซึ่งเป็นสีขาวนะครับเอาไว้เวลาใส่ไฟนะครับมันก็จะออกนวลนะสีสวยเลยนะครับคันนี้นะครับน่าจะใช้เป็น
สะท้อน
โซลาร์เซลล์หรือเปล่านะครับรอชมนะครับก็โซลาร์เซลล์ก็ไปตรงไหนก็จะเปิดไฟได้ไม่ต้องไปเสียบไฟนะครับก็อันดับแรกนะครับเราใส่กระจก อันนี้ไม่ใช่กระจก อันนี้เป็นอะไรพี่กด อะคริลิกนะครับแผ่นอะคริลิกนะครับตัวนี้จะมีความ มีราคาทั้งหน่อยนึงนะครับแผ่นหนึ่งก็
หนาหนาหนา
หนาประมาณเท่าไหร่พี่กด5 มิลเนาะ
3 มิลหรือ5 มิล
6 มิล5 มิลนี่แหละนะครับผมก็อันนี้นะครับก็แตกยาก นะครับก็แผ่นหนึ่งนะครับแผ่นเท่าไม้กระดานเท่าไม้อัด2 เมตร2 เมตร 40คูณเมตร 20เนาะ ก็ประมาณ 2,400นะครับ 2,400นะครับก็อันนี้แค่แงะนะครับไปแบ่งเขามานะครับเขามีไม่เต็มนี่นะครับก็เอามาใส่นี่แบ่งเขามา400นะครับ
อ้าวแล้วอีก2,000
ฮะก็ 2,000 เขาเอาไปติดรถแมคโครอะไรของเขาก็ไม่รู้นะครับมันเหลือนะแงะแต่แงะก็ไปขอแบ่งซื้อมาอู้แจ๋วนะครับก็อันนี้นะครับเราก็ทำการเชื่อมต่อออกมาเองนะครับยึดติดนะครับผมก็ตรงนี้จะเป็นหลังคานะครับก็จะเอาไปขายของนะครับก็สำหรับตรงนี้นะครับ อันนี้เราใช้โซ่ลังเพื่อที่เวลาเปิดนะครับก็ ทีแรกก็ยังไม่รู้ว่าครัวพี่หนูนะครับจะขายอะไรนะครับอันนี้ก็
ความจริงมันเปิดแล้วพับห้อยลงใช่ไหม
ใช่มันเปิดพับแล้วมันก็จะเสียที่ไงเสียประโยชน์ไงส่วนเราเอามาทำแบบนี้
เฮ้ย
อันนี้ลองซ้อมยังไม่ได้เชื่อมนะครับโอ้พี่นุ้ยตกใจหมด <laughs> ก็อันนี้นะครับแคะแซะแงะนะครับเวลานี้นะครับจะใส่ ด้านหลังนี่นะครับก็นี่นะครับด้านในนะครับเราจะกุเป็นสมาร์ทบอร์ด
ฟิวเจอร์บอร์ด
เฮ้ย ฟิวเจอร์บอร์ดนะครับโอ้มันบอร์ดเหมือนกันเนาะ นี่นะครับผมก็ตัวนี้นะครับก็จะพับได้ นะครับ ก็จะเป็นลักษณะแบบนี้นะครับ ตัวนี้นะครับ ก็ใส่เป็นบานพับหน้าต่างโรงเรียนนั่นแหละนะครับเนี่ยบานพับบ้านเราหน้าต่างธรรมดา
เขาเรียกกรไหมอ่ะ
มันเป็นไอตัวล้างประตูหน้าต่างนะครับ นี่นะครับ ตัวนี้นะครับแคะแซะแงะก็ นี่ครับ เวลาปิดเข้าไปนะครับ มันจะเป็น อันนั้นคือด้านในใช่ไหมพี่นุ้ย
ใช่
อ้าวทำไมติดอะไรวะเนี่ย
ติดแรง
ติดอะไรวะพี่กด ไม่เป็นไรนะให้พี่กดแก้ นะครับ คือตรงนี้นะครับ มันเป็นด้านนอกนะครับ ก็ นะครับเราจะใช้แผ่นเมทัลชีทนะครับผม เมทัลชีทนี่ เป็นของบูสโคปนะครับ ก็อันที่แคะแซะแงะเอามาทำหลังคานี่แหละนะครับ ก็สั่งมา 0.3 มิลนะครับ 0.30 เราพี่กดเนาะ
35
0.35 เอ้ยอันนี้ยังไม่ได้ใส่เลยนะ เดี๋ยวร่วงใส่หัวนะ 0 จุดนะครับผมก็ตัวนี้นะครับอ้าวแล้วเปิดขึ้นไปใหม่จะปิดให้เขาดู
ไปปิดให้ผู้ชมดู
นี่นะครับ แบบนี้นะครับ ถ้านะครับ แดดมันส่องนะครับเราก็กางออกมานะครับ เพื่อที่จะไม่ให้แดดส่องนะครับ
ถ้าเวลานั้นน่ะ
ฮะ อะไร
เอายกขึ้นเด้
มันก็พับได้พับขึ้นไปเป็นป้ายไง
ก็พับให้เขาดูหน่อยเด้
ฮะ
ก็พับให้ผู้ชมดูดิ
ก็พับไปอย่างนี้ไง นะครับ ก็จะเป็นลักษณะแบบนี้ส่วนนะครับ ด้านนอกนะครับ เราจะใช้แผ่นเมทัลชีทซึ่งสั่งทำพิเศษ แผ่นเมทัลชีทอันเนี้ยเขาทำฝ้านะครับ ก็ลอนจะไม่ใหญ่นะครับลอนจะไม่ใหญ่อย่างนี้พี่นุ้ย ลอนจะ เล็กๆแบนๆนะครับ ก็จะเป็น เรียกว่าลอนฝ้ากันแล้วกันนะครับเขาเอามาใช้ทำฝ้า แต่แค่นี้ก็จะเอามากุด้านนอกนะครับ ผมก็ รอดูนะครับว่า
สั่งหรือยัง
สั่งไปแล้วนะครับ ว่ากำลังจะมานะครับ ไม่รู้ออกมาแล้วนะครับ ว่านะครับ สั่งหน่อยเดียวก็มานะครับ ผมก็ร้านนี้ร้าน บูสโคบอยู่ที่
คงไม่ไร
โค้งวิไลใช่ครับผมก็แค่แงะอยู่บ้านโคนใต้นะครับ สั่งมานะครับ ไม่เยอะนะครับ แกก็มาส่งนะครับ ผมโอ้สุดยอดเลยนะครับ ก็อันนี้นะครับเป็นอะไรที่ดีมากนะครับ เพราะว่าเขาวิ่งทั่วเลยนะครับกำแพงนะครับวิ่งทั่วกำแพงเลย ไปเส้นไหนก็วิ่งมาส่งได้นะครับ ผมเยี่ยมเลยนี่นะครับ ผมมาแล้วนะครับรถนะครับก็เป็นร้านบูสโคบนะครับ ก็อยู่ตรงไหนพี่นุ้ย
คงวิไลคงวิไล
โค้งวิไลนะครับ ผมก็นี่เลยครับ ส่งถึงที่นะครับ ผมงานนิดเดียวก็มานะครับ งานนิดเดียวก็มานะครับ โอ้โหนะครับอมตะเมทัลชีท นะครับ ก็เบอร์โทรพี่นุ้ยถ่ายเบอร์โทรใกล้ๆเลยนะครับ นี่นะครับก็ สวัสดีครับผมสวัสดีครับ นี่ครับ ก็ อันนี้พี่นุ้ยมาดูแผ่นหน่อย นะครับ นี่นะครับอันนี้ลักษณะเป็นแผ่นฝ้าใช่ไหมพี่
ครับผมฝ้าครับ
ฝ้านะครับผมนี่ก็จะเป็นลักษณะแบบนี้ก็กลับที่เรียบๆเลยนะครับก็อันนี้จะแข็งกว่านะครับใช่ไหมพี่
ความทนทานแข็งกว่า
นะครับผมก็อันนี้นะครับสามารถเลือกสีได้นะครับเลือกสีว่าจะเอาสีอะไรมีทุกสีใช่ไหมพี่ อันนี้นะครับเขารีดให้ใหม่เลยนะครับอันนี้ก็แค่แง่จะเอามาทำรอบนอกนะครับของรถนะครับโชคดีของคนที่อยู่กำแพงเพชรนะครับลงได้เลยครับพี่ โชคดีของคนที่อยู่กำแพงเพชรนะครับก็สามารถสั่งได้เลยนะครับเล็กๆน้อยๆแบบนี้ก็มาส่งนะครับผมก็นี่นะครับเล็กๆน้อยๆก็มาส่งนะครับเพราะว่าวิ่งทั่วกำแพงใช่ไหมพี่
ครับผม
นะครับทั่วกำแพงเพชรเลยนะครับก็วางตรงกลางเลยครับเดี๋ยวผมจะ เก็บตรงนั้นเลยตรงนั้นเลยครับนี่นะครับ
เขาไม่เห็นบิ๊กซี
ก็แบบนี้นะครับก็สามารถสั่งมานะครับเล็กๆน้อยๆก็เขามีสามารถเอามาพ่วงกันได้นะครับไม่จำเป็นนะครับส่วนน็อตสกรูนะครับสั่งได้เลยนะครับที่ ร้านอมตะเมทัลชีทนะครับผมก็อันนี้นะครับที่ทำหลังคานี่แค่แง่ก็สั่งร้านนี้นะครับผมก็อยู่โค้งวิไลใช่ไหมพี่นุ้ย
ใช่
โค้งวิไลข้างกับโรงงานอะไรใหญ่ๆอ่ะ
เบียร์ช้าง
เบียร์ช้างนะครับผม นะครับเฉียบนะครับก็ไปสั่งเมทัลชีทนะครับผมไปสั่งเมทัลชีทนี่ไม่ต้องเดี๋ยวพี่นุ้ยถ่ายเบอร์โทรไปยัง
ถ่ายแล้วชัด
ถ่ายแล้วนะครับก็เบอร์โทรนะครับก็เดี๋ยวแค่แง่ขึ้นให้อีกทีก็แล้วกันนะครับก็สนใจนะครับก็สั่งได้นะครับแบบนี้นะครับแค่แง่จะเอามาใส่รถสามล้อแบบนี้ให้ชมนะครับผมว่าจะเป็นยังไงจะสวยยังไงนะครับไปดูกันก็แล้วกันนะครับนี่นะครับเสร็จเรียบร้อยนะครับก็ลงเรียบร้อยแล้วนะครับพี่เขาก็จะไปส่งงานต่อนะครับผมก็อันนี้นะครับอันนี้กลับร้านเลยหรือว่าไงพี่
ครับผม
กลับร้านเลยเนาะผมเป็นเจ้าสุดท้ายมั้งเนี่ย นะครับผมนี่เจ้าสุดท้ายนะครับสุดยอดมากก็จะส่งวิ่งให้ทั่วนะครับผมก็แล้วก็แบบนี้นะครับงานก็จะออกมาสวยงามนะครับผมก็ขอบคุณมากครับผมขอบคุณมากครับ นี่นะครับผมบริการดีนะครับเราถ้า ใครนะครับที่ทำหลังคานะครับสูงๆแบบนี้นะครับให้เขาขึ้นให้ เขาส่งให้ได้นะครับส่งให้บนรถขึ้นบนหลังคาเลยถ้าคนเราน้อยนะครับแต่ถ้าคนเราเยอะก็ไม่ต้องไปใช้เขานะครับผมโอเคนี่นะครับผม มาถึงขั้นตอนนะครับก็ตรงนี้นะครับแคะแซะแงะก็ได้ทำการนะครับใส่พื้นนะ ใส่พื้นไปชั้น2นะครับผม ก็อันนี้นะครับพี่กดนะครับก็ทำการยิงแล้วนะครับ ตัดนะครับผมแผ่นเมทัลชีทนะครับ นี่นะครับก็จะยิงลักษณะแบบนี้นะครับยิงเป็นแผ่นใครแผ่นมันนะครับก็เฉพาะหน้าต่างนะครับส่วนด้านบนโน้นยิงแล้วนะครับ นี่นะครับผมก็จะเป็นลักษณะแบบนี้นะครับ ยิงเป็นไงพี่กดยิงยากไหม
ก็ไม่ยากครับ
ไม่ยากเนาะ ไม่ยากนะครับแต่ต้องมีตัวหนุนหลังสักหน่อยหนึ่ง เป็นเมทัลชีทนะครับผมก็อันนี้เป็นบูสโคปนะครับผมบูสโคปแซกนะครับผมก็จากร้านอะไรนะพี่กด
ร้านอมตะเมทัลชีทครับผมอยู่โค้งวิไลจังหวัดกำแพงเพชรครับ
นี่นะครับผมก็เป็น ร้านเมทัลชีทที่ เล็กๆน้อยๆก็มาส่งนะครับผมนี่เล็กๆน้อยๆก็เราสั่งไปแค่ไม่กี่เมตรเองนะครับก็รอบคันนี้นะครับ ก็เขายังมาส่งเลยนะครับก็จะเป็น ดีอะไรที่ดีมากนะครับผม
I'm walking alone, the streets are empty. The only thing I can see is my own silhouette. I'm getting stronger, step by step. The clock is ticking, but there's no time for regrets. I've been flying from town to town.
ก็มาถึงขั้นตอนนะครับพี่กดนะครับก็วัดนะครับเตรียมตัดนะครับก็จะต้องวัดจากตรงนี้นะครับผมตรงบานพับนี่นะครับเอาใต้บานพับเลยนะครับแล้วก็วัดมาถึงข้างล่างนะครับว่าได้เท่าไหร่นะครับส่วนด้านนี้นะครับเหมือนกันนะครับวัดแล้วก็เตรียมตัดนะครับผม นี่ครับก็เราสั่งมานะครับเมทัลชีทนะครับก็นี่นะครับ อมตะเมทัลชีทศูนย์ บูสโคปกำแพงเพชรนะครับผม นะครับก็มีเบอร์โทรให้ด้วยนะครับนี่เบอร์โทรนะครับ นี่ 0824002200 นะครับผมหรือจะโทร 055 865 265 นะครับผม อันนี้นะครับก็ได้สีสวยๆแบบนี้เลยนะครับบูสโคปนะครับพี่กดปรับให้ดู โลโก้หน่อยนะครับนี่นะครับผมเอากับหัวกับหลังนะครับ นี่นะครับก็เป็นบูสโคปแซกนะครับก็ จะมีนะครับโลโก้แบบนี้เลยนะครับนี่ นะครับ นี่ครับบูสโคปแซกนะครับความหนารวม 0.30 มิลลิเมตรนะครับมอกนะครับมีมอกพร้อมเลยนะครับ นี่นะครับแบบนี้นะครับ ก็ความหนาใช้ได้เลยนะครับเดี๋ยวพี่กดจะทำการตัดกันแล้วกันนะครับนี่นะครับก็อันนี้นะครับพี่กดนะครับก็ทำการยิงอีกนะครับตรงนี้นะครับ จะเห็นว่า นะครับเราใส่น็อตถี่เลยนะครับ นี่นะครับผม ก็จะเป็นลักษณะแบบนี้นะครับโอ้ตอนนี้นะครับมาถึงวิธีการติดตั้งนะครับ อุปกรณ์นะครับ ตัวคล้องนะครับก็ ใส่เข้าไปที่รูเดิมเลยนะครับผมนี่พี่กดขีดเอาไว้ใช่ไหม นะครับผมก็ทำตำหนิเอาไว้นะครับนี่แบบนี้นะครับ ก็มาขีดมาใส่เข้ารูเดิมนะครับ ง่ายๆเลยนะครับ ไม่ยาก นี่นะครับก็จะเป็นลักษณะแบบนี้นะครับผม โอ้ก็ได้ งามๆเลย นะครับ นี่นะครับเป็นวัสดุที่ถูกนะครับผม ก็ อันนี้นะครับพี่กดก็จะพับให้ดูพี่กดใส่ไอ้ตัวค้ำด้วยตัวรูดด้วย นะครับก็จะเป็นลักษณะแบบนี้นะครับพับไปแล้วนะครับอันนี้พับ เพื่อที่จะเป็นป้ายนะครับผมนี่ขึ้นไปแล้วนะครับผม นี่ก็จะเป็นลักษณะแบบนี้เลยนะครับ ว้าว นะครับ ก็นี่นะครับพี่กดนะครับก็ใช้ใบอะไรตัดพี่กด
ใบตัดเหล็กครับผมกับสินค้าของเคยังนะครับผมนี่
ไหนใบตัดเหล็ก
ครับผมใบบาง
นี่ครับใบบางนะครับก็จะดูนี่ครับบางเจี๊ยบนะครับผม
แบบนี้ ง่าย
นี่ครับ
ครับ
ใส่ลูกหมูเคยังนะครับ
ใช่ รอบเขาสูงนะครับผมเลยตัดเนียนนะครับผม
โอเค
Check the mic and make sure it sound right, boy.
Sound right, boy.
It sound right, boy.
ตอนนี้นะครับดูตะเข็บรอยตัดนะครับผม เนียนมากๆนะครับเนียนเลยนะครับ ครั้งนี้ก็อยู่ที่ใบด้วยใช่ไหมพี่กด
อยู่ที่คนตัดแล้วก็ใบด้วยครับ
โอ้อยู่ที่คนตัดนะครับเอาสักหน่อยนึงนะครับกลัวเขาจะไม่รู้นะครับโฆษณาตัวเองสักน้อยหนึ่งอะไรนะครับ
อย่างนี้นิดหน่อยก็เอาครับช่วงนี้ยอดดูน้อยครับยังไงก็ไปช่วยดูหน่อย
โอเค โอเคนะครับช่วยดูในช่องอะไรนะ
ช่างกด DIY ครับผม
ช่างกด DIY นะครับผมนะครับบอกว่าคนดูน้อยนะครับ FC แคะแซะแงะไปช่วยดูหน่อยนะครับ นี่นะครับตัดง่ายเหมือนตัดหยวกกล้วยเห็นไหมพี่กด โง่อีกแล้วนะครับ ก็ใช้อันนี้ทำอะไร
ลบคมครับ
ฮะ
ลบคม
ลบคมนะครับใช้อะไร
ก็ใช้เหล็กธรรมดานะครับผม
เหล็กธรรมดานะครับก็ถูถูเพื่อไม่ให้คมใช่ไหม
ใช่มันจะได้ไม่บาดเรา
จะได้ไม่บาดเรานะครับก็จริงๆแล้วก็มีตัวเป็นยางใส่ได้อีกใช่ไหมพี่กด
ใช่ครับผม
แล้วเราทำไมเราไม่ใส่ เราหาไม่ได้ นะครับเราหาไม่ได้นะครับ
ครับผมที่เราขูดนะผมก็เราพับขี้เหล็กนะผมพับไปพับมาเนี่ยเขาก็จะขาดนะผมถูตรงเนี้ยเห็นไหมแล้วอีตรงเนี้ยมันก็จะไม่คมเห็นไหมผมสามารถผม
ไม่คมแล้วก็ คราวนี้ก็เฉือนได้
ใช่ มันก็จะไม่บาดเวลาเราทำงานนะครับ เห็นไหม
โอเค ตอนนี้นะครับพี่กดนะครับใส่ไปแล้วด้านบนอันนี้นะครับอันนี้อยากรู้วิธีการวัดพี่กด
นี่ครับ
วัดยังไง
วัดตรงบานพับเนี่ย
วัดลงบานพับนะครับผม ก็จะเป็นเท่าไหร่
33
33นะครับผมก็เราจะไม่ให้เลยตัวนี้นะครับผมก็จะชนที่บานพับนะครับ
ใช่ครับเพราะว่า
ก็จะห่าง แบบนี้
โครงรถที่เราทำเนี่ยมันจะทำโค้งหน้าให้น้ำไหลหน่อยหนึ่งนะครับผม
อ๋อ
มันจะเลยไม่เท่ากันนะครับผมเวลาเราวัดอะเราต้องวัดทั้ง4มุมนะครับผมเพื่อไม่เพี้ยนนะครับผม
นี่นะครับ
เราเช็คเพื่อความแน่ใจเลยถ้าเราวัดว่ามั่นใจว่าเราตัดแผ่นเป๊ะเนี่ยบางครั้งอะมันจะไม่ได้นะครับผมมันจะไม่เสียเวลารอบสอง
ไม่ได้ โอเคจะต้องมาตัดอีกรอบนึง
ใช่
นะครับก็นี่ครับจะเห็นว่าทรงรถนะครับนี่ตรงๆเลยนะครับบานพับก็คือบานพับเลยนะครับ ก็นี่นะครับวัดจากบานพับลงมาสุดตัวนี้นะครับ นี่ครับแค่นี้เองนะครับผม ก็นี่นะครับผม ลักษณะก็เป็นแบบนี้นะครับผม สวยงามนะครับก็ นี่ครับปะอันเก่าไปเลยนะครับทับไปเลยนะครับก็ จะไม่ต้องทำสีนะครับผม ง่ายๆนะครับก็เมทัลชีทแบบนี้นะครับก็สวยนะครับผม นี่ครับอันนี้พี่กดนะครับกำลังเจาะนะครับเจาะไฟนะครับก็ ลักษณะก็ใช้ลูกหมูหินเจียนั่นแหละนะครับ เจาะเอานะครับ เจาะแล้วก็ทำตรงนี้นะครับ ก็จะได้เห็นไฟถอยไฟเลี้ยวนะครับผมก็จะเป็นลักษณะแบบนี้นะครับผม นี่ครับตอนปิดนะครับ ตอนปิดเพื่อที่จะวิ่งนะครับ ก็จะเป็นประมาณนี้นะครับผม ตอนเราเคลื่อนย้ายนะครับผม สวยงามครับ ก็วัสดุแบบนี้นะครับ ก็วัสดุสร้างบ้านนั่นแหละนะครับ ก็อันนี้เป็นบานพับนะครับ เป็นบานพับประตูนะครับ แล้วก็อันนี้เป็นตัวเกี่ยวหน้าต่างนะครับผมก็เอาง่ายๆเลยนะครับ ก็ประหยัดต้นทุนใช่ไหมพี่กด ถูกด้วยใช่ไหมครับ นี่นะครับ ก็อันนี้พี่กดนะครับ ก็ นี่ครับเจาะเรียบร้อยก็ทำการยิงเลยนะครับ บอกว่าไม่ต้องมีการลีลาแล้วนะครับผม นะครับ ก็ส่วนนะครับที่เป็น ตรงนี้นะครับ ตรงนี้นะครับก็จะ เป็นสีดำนะครับ จะเป็นสีดำนะครับ ลักษณะตรงนี้นะครับ เป็นสีดำนะครับ ก็เดี๋ยวรอนะครับ ก็ต้องทำสีด้วยนะครับ นะครับนี่นะครับ อันนี้นะครับแคะแซะแงะนะครับ ก็เอามาทำให้ดูนะครับ ผมว่าลักษณะรถขายของนะครับ ผมก็มาทำแบบนี้ได้นะครับ ใครมีรถนะครับ ไม่ได้ใช้แคะแซะแงะมีรถนะครับ ก็เอามาแต่งให้สวยงามนะครับ ก็จะเอาไปขายนั่นแหละนะครับ ขายของไม่ใช่ขายรถนะครับผม นี่ครับก็ พี่กดนะครับ จัดหนักให้เลยนะครับ ก็วัสดุแบบนี้นะครับ ถูกนะครับ ผมไม่แพงนะครับ ก็ถ้าไปเอาที่เขาทำรถฟู้ดทรัคจริง ๆ นะครับ ก็แพงนะครับ มีราคาสูงอยู่นะครับ อันนี้แคะแซะแงะก็เอามาทำให้ดูแล้วกันนะครับ ว่าสามารถทำตามได้ง่าย ๆเลยนะครับ ผมก็อันนี้นะครับ นี่นะครับ อันนี้พี่กดนะครับ ก็จะแบให้ดูนะครับ ผมว่าแบแล้วเป็นยังไงนะครับ นี่นะครับ ครับตัวนี้นะครับ ก็เดี๋ยวพี่กดขอดูนี้หน่อยนะครับ นี่นะครับ เทคนิคนะครับ ก็อันนี้นะครับเป็นอะไรพี่กด
สายน้ำมันครับ
สายน้ำมันมอเตอร์ไซค์นั่นแหละนะครับ ก็อันนี้เป็นสายเก่าใช่ไหมเอานี้ได้แล้วถ่ายได้แล้วเอาพี่กดเอานี้ใส่ นะครับพี่กดก็เอาจุกหัวไว้นะครับ จุกหัวไว้กันหลุดนะครับ ถ้ามันหลุดแล้วมันจะร่วงใช่ไหมพี่กด นี่นะครับ ใส่เข้าไปแบบนี้นะครับ แล้วก็อุดไว้นี่นะครับ ผมโอ้โห นะครับ ช่วยได้นะครับ นี่ค้ำ ปั๊บนะครับ เข้ารูนะครับ เจาะรูนะครับ นี่ครับ ข้างบนนี้เป็นป้ายได้เลยนะครับก็นี่สวยๆเลยนะครับ ลักษณะแบบนี้เหมือนกันนะครับ เปิดออกมาแล้วก็เปิดได้หมดทุกชิ้นนะครับทำให้เปิดได้หมดทุกชิ้นนะครับ ส่วนกระบะนี่ก็เปิดได้ใช่ไหมพี่กด ขอชมกระบะเปิดหน่อย เปิดได้ไหม นะครับ นี่เปิดได้นะครับ นี่ลักษณะแบบนี้นะครับ ผมว้าวนะครับ ก็ แจ่มๆเลยนะครับ นี่ครับ ด้านโน้นก็เปิดได้เหมือนกันนะครับทำให้เปิดได้ทั้งหมดนะครับ นี่ครับเป็นอะไรที่ง่าย ๆเลยนะครับ นี่ครับเปิดได้หมดนะครับ นี่นะครับว้าว นะครับค้ำนะครับเปิดข้างให้ดูด้วยครับ นี่ข้างบนนะเปิดได้แต่ยังไม่เสร็จนะครับเอานี้อุบไว้ก่อนพี่กดอุบไว้ก่อนนะครับอุบไว้ก่อน นะครับก็ เอาเราเปิดข้างนี้ก่อนนะครับ นี่ครับลักษณะก็เป็นแบบนี้นะครับข้างล่างนะครับใส่ของได้นะครับถ้าไปขายของนะครับก็จะเป็นลักษณะแบบนี้เลยนะครับแต่ถ้าเราไม่เปิดด้านล่างนะครับปิดไว้หมดก็นั่งขายข้างบนนะครับนี่นะครับพี่กดเปิดให้แล้วพี่กดก็จะปิดให้ดูอีกนะครับนี่ ลักษณะนี่ง่ายๆเลยนะครับก็เวลาจะกลับบ้านแล้วขายหมดแล้วจะกลับบ้านแล้วนะครับ ก็ นี่ครับง่ายๆ ดึงลงนะครับนี่เอาตัวอุดเก็บไว้นะครับเดี๋ยวหายนะครับแค่นี้ก็รอติดกรนะครับใส่กรด้วยนะครับก็เราจะใส่กรให้ เวลาวิ่งนะครับมันก็จะล็อกกรเรียบร้อยนะครับ นี่นะครับอันนี้พี่กดปิดให้ดูนะครับว่า เวลาปิดแล้วนะครับก็ จะเป็นลักษณะแบบนี้นะครับ นี่ครับเปิดปิดง่ายแป๊บเดียวนะครับ ก็อันนี้ถ้าใครสนใจสั่งทำได้ไหมพี่กด ได้นะครับผมก็เวลานะครับถ้าสนใจนะครับมีรถนะครับก็ส่งรถมาเลย แล้วทำให้เลยนะครับผมใช่ไหมพี่กด นะครับก็ยังไงนะครับเห็นว่าคลิปแบบนี้ดีนะครับก็ ยังไงก็อย่าลืมไปกดติดตามพี่กดด้วยนะครับในช่องอะไรพี่กด
ช่างกด DIY ครับ
ช่างกด DIY นะครับผมก็มีงาน DIY งาน เยอะแยะนะครับงานก่อสร้างก็มีนะครับผมนี่ครับสวยงามนะครับก็ลักษณะปิดเป็นตู้ทึบก็เป็นแบบนี้นะครับผมเสร็จเรียบร้อยวิ่งกลับบ้านนะครับอย่างนี้เลยนะครับก็นี่นะครับผมเห็นว่าคลิปแบบนี้มีประโยชน์ยังไงก็อย่าลืมไปช่วยกดติดตามพี่กดในช่อง
ช่างกด DIY ครับผม
ช่างกด DIY นะครับผมก็อันนี้นะครับตอนนี้เป็นยังไงช่องเป็นไงบ้างพี่กด
คนดูน้อยเหลือเกินช่วยหน่อยครับ
คนดูน้อยเฮ้ยแต่พุ่งขึ้นไวนะคนติดตามเพิ่มไวนะ
ครับผม
ก็เพิ่มไวนะครับก็ขอบคุณคนที่ช่วยกดติดตามพวกเราด้วยก็แล้วกันนะครับผมยังไงก็อย่าลืมช่วยกดติดตามแคะแซะแงะด้วยนะครับผมก็ถ้าชอบคลิปแบบนี้ยังไงก็อย่าลืมช่วยกด Subscribe กดไลค์กดแชร์อย่าลืมกดกระดิ่งนะครับผมจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆคลิปนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ